สวัสดีครับ มาอยู่กับช่องอานซ่าเพลงแสบอีกแล้ว เอ้ย เพลงซ่าหมาแสบ วันนี้อานมาของช่องพี่เพลงอีกแล้ว เฮ้ย ตอนนี้อานกำลังมารีแลกซ์ที่กองทรายฮะ นี่ทุกคน จริงๆแล้วเห็นในคลิปที่พี่เพลงทำอะไรว่าอานต่างๆ ไม่เป็นจริงนะทุกคน ความจริงอานเป็นคนเรียบร้อย สุภาพ แต่ว่าคออานเป็นโดนอะไรไม่รู้อ่ะ อุ๊ย นั่นมันเสียงไก่นี่นา เจ้าไก่ เจ้าไก่ อุ๊ย นี่มันอะไร ฟุตฟิต ฟุตฟิต อุ๊ย ไปไหน ทุกคน ขอให้คนตัดก่อนนะ ฟุตฟิต ฟุตฟิต นั่นมันคืออะไรน่ะ อ๋อ นี่มันคือหนามชะอม ว้าว ต้นกล้วยของพี่เพลงกับคุณแม่ อานแอบมาดีกว่า นี่กล้องซูมหน่อย ตัดก่อนเลย อานอาย ตัดเลย ตัดเลย อานกำลังฉี่ทุกคน อานฉี่ทุกคน แล้วยังไงเนี่ย อานมาฉี่ตรงนู้นได้ไงอะทุกคน คืองงมาก อยู่ดีๆ อยู่ดีๆ อานไปฉี่ตรงนู้น ไม่ดูสิ เออ นะ ขอปิดกล้องแค่นี้แล้วกัน เอากล้องวางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ ปิดเลย ทุกคน อานมาแล้วนะ หลังจากที่อานไปฉี่มาเมื่อกี้ อานรู้สึกเหมือนมีคนมองอะ ทุกคน อานมาแล้ว ทุกคน อานไม่รู้อานทำอะไร โอ๊ย นี่มันอะไรเนี่ย โอ๊ย ทำไมมันเจ็บๆจัง นี่มันหนามต้นชะอมนี่ พี่เพลงจะไปฟ้องคุณแม่ รีบๆไปคาบขยะไปคุยเล่นดีกว่า อาหาร มันถุงขยะกินไม่ได้ อานมาเล่นโจยๆ พี่จะไปฟ้องแม่ คอยดูนะ พี่จะไปฟ้องแม่ เข้าบ้าน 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 ฟ้องแม่เสร็จแล้วหนึ่งตัวดี อานนะ เจอกัน หนึ่งอานนะ ฮิ หยิบช่องพี่อีก ฮิ อาน อะไรเนี่ย ไอศกรีมกินไปตอนเที่ยงเอง เขาไม่ได้จ่ายอาน ตีตูดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามโทษเลย ไม่ต้องมาทำหน้าเลย พี่โกรธแล้ว ฮิ ทุกคน พี่เพลงกดอานะฮะ ไม่รู้พี่เพลงกดอะไรอานะ อันไม่จังว่าทำอะไรผิดแค่คุยขยะเองอะ ไม่รู้ว่าผิดอะไรนักหนา สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งก็เก๊กกิ้งให้น้องอานด้วยนะ โอ้ยอานเห็นแม่ แม่ แม่เมื่อกี้พี่เพลงไปฟ้องแม่ว่าอานคุยขยะ แม่ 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 แม่
อะไรอัน อันอะไรลูก
แม่เก๋พี่เพลงอะ ไปฟ้องแม่ใช่ไหมว่า หนูคุยขยะแล้วพี่เพลงก็งอนหนูไปเลยอะ หนูยึดช่องพี่เพลงด้วยอะ
ทำไมพี่เพลงเป็นแบบนั้นลูก
อ๋อพอดี พี่เพลงไม่ยอมให้หนูยึดอะ แม่ให้อาหารหนูเหรอ อุ๊ยอร่อยมากเลยแม่จะเทใส่หัวหนู
หนูไม่หลบอ่ะ
ว่ามันอร่อยอ่ะ อร่อย โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกึ่งกิ้งกึ่งกิ้งให้อันด้วย บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวอันถ้าว่างๆพี่เพลงหายงอน อันจะมา ครั้งใหม่นะ ฮิฮิ ไปแล้วครับ บายบาย รักทุกคน ฝากกำลังใจถึงพี่เพลง